สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผมวันนี้ได้แจ่วบองลวกผักทอดน่องไก่ครับพี่น้องมา แซ่บๆมันกันเด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวแลงกับลูกกับหลานซ้ำนี่แหล้วพี่น้อง น้องกิบน้องแพ้วก็เอาไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นแจ่วบองแจ่วปลาแดกบองพี่น้อง ของแท้ อืม ซ้ำนี่ละมื้อนี้ แซ่บคือเก่าครับ อยู่ไกลกล่องยังไม่ <laughs> อืมเสียงดังปกเลยพี่น้องเลย อืมขอทานด้วยครับ มาเด่นแซ่บๆเลย ตำหนึ่งก็พอแล้ว อืม เริ่มเหมือนผักสด ไปเก็บผักมาอย่างดีเริ่มเอาไว้ในตู้เย็นเฉย <laughs> ยังลูก ลืมผักสดครับพี่น้องว่าหันมา <laughs> ไปเก็บผักสดมาลืมมา กินกับแจ่วปลาแดกบองพี่น้องเขาจ่อลมบ่เอ้าซ้ำนี่เราเด้อพี่น้องเลย ผักกาดหิน นะครับ แต่ผักกาดหิน กับแจ่วบอง นี่กระเทียมหัวหอมเนาะ เก็บผักพริกกันนี่นะ พริกดิบ กินกับแจ่วบองเนี่ยพี่น้องแจ่วบองก็ บ่เผ็ดปานใดดอก แต่ใส่พริกน้ำได้อยู่ อืม อืม ผักกาดหินนี่ดิ